Neon Abyss เป็นเกมที่ผมมีดองไว้นานมากจนสุดท้ายได้ลองมาเล่นงั้นก็ขอสักคลิปก็แล้วกัน เพราะงั้นคลิปนี้คือประสบการณ์หรือสิ่งที่ผมไปพบเจอมาในเกม Neon Abyss เป็นยังไงมาเล่าสู่กันฟังฮะวงเล็บตัวเท่าฝาบ้านนี่คือความเห็นส่วนตัวฟังแล้วมาพูดคุยกันนะ Neon Abyss เรื่องมันเริ่มเมื่อเรานั่งก๊งเหล้ากับพ่อรูปหล่อที่มีชื่อว่าฮาเดสเราได้รู้ว่าไททันกรุ๊ปเป็นคนที่ทำให้ตัวเอกสูญเสียครอบครัวไป ดังนั้นฮาเดสได้ให้ข้อเสนอกับตัวเอกว่าให้พวกเขาทั้งสองร่วมมือกัน เพราะพวกเขาก็มีศัตรูคนเดียวกันฮาเดสได้ยื่นแก้วให้พร้อมกับบอกว่าถ้าอยากแก้แค้นก็ดื่มสิ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเกมนี้ Neon Abyss Neon Abyss เป็นเกมแนว roguelite ที่มีเสน่ห์เกี่ยวกับการตายและเริ่มใหม่แบบวน loop และในแต่ละครั้งที่เริ่มใหม่ด่านต่างๆก็จะไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนไปเรื่อยๆหลังจากที่ตายตัวละครจะได้กลับไปที่บาร์ซึ่งเราสามารถโด๊ปค็อกเทลเพื่ออัพตัวละครหรือเปลี่ยนตัวละครหรือจะขึ้นลิฟต์ไปดูของรางวัลหรือของต่างๆที่เจอมาใน map อีกทั้งยังมีห้องต่างๆสามารถเข้าไปดูเองได้นะจ๊ะและแน่นอนถ้าได้ชื่อว่าเป็นบาร์มันก็ต้องมีโซนเต้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเต้นให้เรียบร้อยก่อนและเตรียมตัวไปตายวน loop กันต่อไปอ๋อแล้วก็เท่าที่เล่นมาประมาณสามชั่วโมงยังไม่เห็นด่านมันซ้ำกันนะในแต่ละด่านจะมีบอสประจำตั้งแต่หนึ่งถึงห้าในแต่ละด่านจะมีพื้นที่ที่ไม่ใหญ่มากให้เราได้เดินสำรวจหาของและเก็บกล่องและพอถึงด่านสุดท้ายด่านที่ห้าของ area ก็จะมีบอสประจำ area ซึ่งถ้าเล่นจบด่านที่ห้าก็จะมีบอสประจำ area ตัวใหม่และเริ่มเล่นใหม่หมดในบางครั้งก็จะมีด่านพิเศษแทรกเข้ามาโดยภารกิจในด่านพิเศษนั้นไม่แน่ใจว่าเหมือนกันทุกครั้งไหมเพราะที่ผมเคยเจอคือให้ไปหาน็อตแล้วมายัดปากมังกรซึ่งผมพลาดเพราะงั้นขอแนะนำสำหรับคนที่จะไปเล่นเลยแล้วกันนะคือถ้าเก็บน็อตแล้วเอาไปยัดปากมังกรก่อนนะอย่าให้มันโดนสิ่งกีดขวางเพราะถ้ามันโดนคือหายต่อให้ตัวเราไม่โดนแต่ไอ้น็อตที่มันลอยๆตามหลังเรามามันโดนมันก็หายเช่นกันเพราะงั้นระวังด้วยในการเล่นนั้นจะมีปืนให้เก็บหลากหลายแล้วแต่ดวงว่าใครจะได้แบบไหนมาก่อนแล้วก็ในบางด่านจะมีร้านค้าให้ซื้อได้ด้วยโดยอาวุธแต่ละชิ้นจะมี skill ที่ต่างกันอันนี้ไม่แน่ใจว่ามีทุกปืนไหมเพราะบางอันผมกดแล้วมันไม่มี skill อะไรเกิดขึ้นแต่ตรงขอบจอมันจะเห็นบอกอยู่ว่าเป็น skill แต่อาจจะเป็น passive ก็ได้การที่จะใช้ skill แต่ละครั้งจะต้องใช้ผลึกสีฟ้าในที่นี้ผมเรียกว่าคริสตัลละกันโดยคริสตัลนี้เราสามารถหาได้ตามฉากหรือตืบมอนเอาก็ได้และในตัวเกมจะมีระเบิดซึ่งระเบิดในเกม Neon Abyss นี้จะไม่ได้มีไว้สร้าง damage โดยตรงแต่จะมีไว้ทำลายสิ่งต่างๆที่เป็นหินไม่ว่าจะเป็นกำแพงหรือกล่องที่เป็นหินขอเตือนนิดหนึ่งแล้วกันโดยระเบิดเกมนี้มี damage โดนตัวเองได้ด้วยนะเออระวังกันด้วยเลยถ้าจะให้พูดแบบละเอียดยิบนิดนานแน่ๆงั้นเอาแบบสั้นที่สุดเท่าที่จะสั้นได้แล้วกันอยากรู้อะไรเพิ่มก็ไปเล่นเอาเองกันเลยนะฮะกล่องและเส้นทางบางครั้งก็จะมีแบบที่เราจะต้องเสียเลือดเพื่อเก็บหรือผ่านประตูเข้าไปเพราะงั้น ดูเลือดตัวเองดีๆก่อนจะวิ่งไปทั่วนะ ส่วนกล่องปกติส่วนใหญ่นั้นก็จะใช้กุญแจในการเปิด หรือใช้เปิดประตูบางเส้นทางเพราะงั้นคิดดีๆที่จะใช้ แต่ถ้าได้กุญแจ infinity นี่ก็อีกเรื่องเพราะเราสามารถเปิดได้เรื่อยๆในด่านนั้นๆ นอกจากเส้นทางไปหาบอสแล้วก็จะมีทางไปร้านค้าหรือทางแจกของ ซึ่งทางไปร้านค้าจะใช้คริสตัลสามเม็ดในการเข้าอ้อแล้วก็มีกล่องที่ต้องใช้คริสตัลในการเปิดด้วยนะ ใช้สองคริสตัลเพราะงั้นก็แนะนำว่าอย่าใช้ skill เพลิน ตัวเกมจะเป็นมุมมองด้านข้างที่มีภาพสวยงามเป็นเอกลักษณ์ ตรงตามชื่อเลยที่เป็น Neon ซึ่งจะใช้กราฟิกแนว Neon ซึ่งผมมองว่ามันเท่ดีสวยอีกต่างหาก ถึงพอเริ่มเกมแล้วจะมีเนื้อเรื่องเกินๆมาหน่อยนึง แต่จะนับว่ามันไม่มีเนื้อเรื่องอย่างได้ เพราะมันก็มีแค่นั้นแหละ การดีไซน์ด่านจะเป็นแบบผ่านทางนี้ไปเจออีกห้องหนึ่งก็จะมีทางสองทางขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ ถือว่าทำให้ดูดเวลาชีวิตได้ดีเลยล่ะ มันจะทำให้เราได้คิดจัดสรรในการใช้สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจ ระเบิด หรือคริสตัล เพราะงั้นจะใช้อะไรก็ดูดีๆนะครับ สำหรับคนที่อยากลองก็สามารถไปซื้อมาเล่นได้ไม่ว่าจะเป็น Steam หรือ Epic Game มีหมด ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้กันเลยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปและ Livesteam ผมด้วยนะฮะ แล้วก็ยังมีคลิปเก่าๆก่อนๆสามารถย้อนไปดูได้ หรือถ้าใครอยากจะสนับสนุนค่าไมค์หรืออุปกรณ์อื่นๆ สามารถสมัครสมาชิกหรือ Donate ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า ฝันดีครับ